สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP เลิกงานกันหรือยังครับ ตรงไหนที่ฟ้าฝนตกกันบ้างนะ บ้านผมยังไม่ตกครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักอีกประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับก็จะ หกโมงนะฮะคลิปนี้เราเราจะมารายงานผลการฝึกซ้อมนะครับสำหรับการแข่งขันที่โมโตแลนด์อารากอนนะครับในสเปนเสร็จสิ้นกันไปใน FP.1 ทั้ง สาม รุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคน รุ่นเล็กนั้นคนที่เร็วที่สุดก็คือโฮเซ่อันโตนิโอเรดาครับซึ่งเป็นผู้นำคะแนนสะสมสูงสุดอยู่ แล้วก็กุนโดปินี่มาคันที่สองนะครับก็เดวิดอัลมันซามาคันที่สามแม็กซิโมคิเรสมาคันที่สี่เอเดรียนเฟอร์นันเดสคันที่ห้านะครับอ่าก็ ส่วนทัชกรบัวศรีนักแข่งไทยหมายเลขห้านั้นรู้สึกว่ามาคันสุดท้ายนะครับเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไม่ได้ลงครับ มีปัญหาอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคนตรงนี้ ก็ไปลุ้นในช่วงบ่ายกันต่อนะครับ FP.2 ว่าจะเป็นยังไงส่วนในรุ่นกลางนะครับ โมโต ทู นะฮะก็มีนักแข่งไทยลงฮะว่าเอาลงแทนใน Honda Asia นะครับลงแทนนักแข่งอินโดนีเซียมาริโออาจีนะครับที่บาดเจ็บอยู่ก็คือชิปนครินทร์นะครับหมายเลขสี่สิบเอ็ด กลายเป็น สุดสัปดาห์ประวัติศาสตร์เลยนะครับที่อารากอนทุกคนจำช่วยกันนะครับว่านี่คือครั้งแรกนะครับที่นักแข่งไทยนั้นลงแข่งขัน จี พี ทั้งสามรุ่นนะฮะสามคนครบเลยนะครับก้องสมเกียรติก็ใน MotoGP แล้วก็ชิปนครินทร์นะฮะใน โมโต ทู แล้วก็ ทัชกรบัวศรีนะครับใน โมโต ทรี ชิปนั้นอาจจะลงแทนนะครับทุกคนแต่นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งที่สามของเขาแล้ว น่าจะประมาณ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยเขาเคยลง โมโต ทรี มานะครับอันนี้ลงแบบเต็มๆเลยนะ ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงยุคที่จอห์นเมียคว้าแชมป์โลกนะฮะแล้วก็ฮอยมาตินนะเมียคว้าแชมป์โลกปีสิบเจ็ด ส่วนมาตินปีสิบแปดนะครับในรุ่นเล็กนะครับก็ชิปมีโอกาสได้ลงนะฮะแล้วก็หายไปนะครับตอนนี้ก็ไปลงแข่งขันในรายการเอเชียโรดเรซซิ่งนะครับในรุ่นซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ก็เป็นนักแข่งระดับตัวท็อปนะครับของของรุ่นในตรงนั้นคราวนี้ก็ได้สิทธิพิเศษมาลงแทน มาริโออาจีกันนะครับแต่ชิปก็ทำเวลามาในคันสุดท้ายนะฮะได้ลงสนามกันอยู่นะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่แต่คนที่เร็วที่สุดใน โมโต ทู ในรอบนี้ก็เป็นเดนิสออนชูนะฮะคันที่สองก็เป็นมานูเอลกอนซาเลสคันที่สามเป็นเดวิดอลอนโซคันที่สี่อลอนคาเนสคันที่ห้ามาคอสรามิเรสแล้วก็ เจสนะครับเซนาเอนเจสนะครับเจ็คดิกสันอ่าโฮกาโดนะครับก็ตามกันมานะทุกคนเอานะครับก็พอหอมปากหอมคอสำหรับในรุ่นเล็กกับรุ่นกลางกันเดี๋ยวเราจะโฟกัสที่รุ่นใหญ่กันนะฮะ รุ่นใหญ่นะครับคนที่เร็วที่สุดในวันนี้เป็นใครไปไม่ได้นะครับหนึ่งเดียวของเรา Marc Marquez นะครับยังคงร้อนแรงสมศักดิ์ศรีของเต็งหนึ่งผู้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมานะครับชัยชนะของมาร์คก็ไม่ต้องเหลาเยอะนะครับผมวิเคราะห์ให้ฟังกันแล้วนะครับในช่วงเช้ากันเนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับ FP.1 นั้นมาร์คก็ยังคง copy โมเดลเดิมนะฮะ คือคนอื่นเขาน่าจะ อาจจะกดเวลามาได้อย่างเต็มที่เนี่ยแต่มันก็ยังคงตามหลัง Marc Marquez อยู่แบบเวอร์ๆจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเป็นการอวยเวอร์นะครับ คือตัวเลขมันก็ไม่เคยโกหกเราเนาะ คือมาร์คเขาเร็วกว่าคนอื่นอยู่เกือบวินาทีครับ ถ้าตัด Marc Marquez ออกไปในคนอื่นก็จะมาแบบสูสีเลยนะ ก็จะมาประมาณหนึ่งสี่เจ็ดไปปลายฮะ หนึ่งสี่เจ็ดจุดเก้า อ่านะครับไล่เรียงกันมา คือส่วนต่างมันไม่เยอะมาแบบสูสีเลย แต่มาร์คเนี่ยกระโดดมาคนเดียวครับ หนึ่งสี่หกจุดเก้า เร็วกว่าอเล็กซ์เนี่ยโอ้โหถึง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตีเป็นหนึ่งวินาทีเลยฮะ ตัวเลขกลมๆกันเลยนะครับ คันที่สองอเล็กซ์มาเกสครับ คันที่สามมาโกเบเชกี้ คันที่สี่อเล็กซ์รินส์ คันที่ห้ามาวิวิญญาเลส คันที่หกเปโดรคอสตา คันที่เจ็ดจอห์นเมียร์ คันที่แปดเฟอร์มินโนเดแกล คันที่เก้าฟรังโกมาเบเดลี่ คันที่สิบฟรานเชสโกบัญญายา คันที่สิบเอ็ด Fabio Quartararo คันที่สิบสองโยฮันซาโก คันที่สิบสามแบรดบินเดอร์ คันที่สิบสี่แจ็คมิลเลอร์ คันที่สิบห้าออกุสโตเฟอร์นันเดส อันนี้นักแข่งสิทธิ์ wild card ของยามาฮ่านะครับ ส่วนคันที่สิบหกเป็นฟาบิโอดิจานาโนนิโอ คันที่สิบเจ็ดโรเฟอร์นันเดส คันที่สิบแปดเอเนียบาสตินินี คันที่สิบเก้ามิเกลโอลิเวล่า คันที่ยี่สิบก้องสุเกจันทรา คันที่ยี่สิบเอ็ดลอเรนโซสวาโดลิครับทุกคน มี ยี่สิบเอ็ด คน ยี่สิบเอ็ด คันนะฮะ เพราะว่าไอโอกุระนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบเก้าของ Trackhouse ไม่ฟิตนะครับ ผ่าตัดแล้วก็ยังคงรักรักษาตัวอยู่นะครับ พักฟื้นอยู่ฟิตไม่พอนะครับ ก็ยังไม่ได้ลงแข่งขัน แล้วก็ไม่มีใครลงแทนนะฮะ อาพิเลียนั้นลอเรนโซโซโดริเขาก็ลงแทนฮอยมาตินกันอยู่แล้ว ในส่วนของลูก้ามารินีก็หายไปอีกหนึ่งคนนะครับ ไปบาดเจ็บก็อันนี้ไม่มีใครลงแทนนะครับ ก็เลยมีแค่ ยี่สิบเอ็ด คน ยี่สิบเอ็ด คัน ดินฟ้าอากาศตามที่ได้เห็นนะครับในช่วงสายๆของที่นู่นตามเวลาของ MotoGP นั้นก็ถือว่าแดดก็มาระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ อุณหภูมิทั่วไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา โอ้นะครับ อันนี้อุณหภูมิที่ผมบอกไว้เมื่อวานนี้เนี่ย นึกว่าจะไม่สูงขนาดนี้นะ อันนี้ก็คืออุณหภูมิมันเพิ่มจากที่พยากรณ์ไว้เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันเพิ่มนะ ผมคิดว่าอุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบ แต่กลายเป็นว่ามาซัดมา ยี่สิบสี่ เลย อันนี้แค่ช่วงสายๆนะ และอุณหภูมิพื้น track อยู่ถึง สามสิบแปด องศาครับ นั่นหมายความว่า ร้อนตั้งแต่เช้านะครับ แล้วช่วงบ่ายก็คือจะเวลา ในบ้านเราประมาณ สองทุ่มครับ อ่า เวลา ในบ้านเราก็คือรอบ พี อาร์ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆ รอบนี้จะตัดสินนะฮะว่าใครจะเป็นสิบคนแรกที่เข้าไปใน คิว สอง เนี่ยค่อยไปลุ้นกัน ขนาดว่าช่วงสายๆเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด องศาในพื้น track เนี่ยรอบบ่ายเนี่ยโอ้ไม่แน่นะครับ เราอาจจะได้เห็นยาง hard เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าในรอบ ในรอบ FP.1 เนี่ยก็มีมีหลายคนนะครับที่เอายาง hard ลงมาแต่อาจจะไม่ได้ลงช่วงแรกครับ ช่วงแรกก็อาจจะเป็น soft medium นะครับ setting ยอดนิยม แล้วก็จะมีบางคนแอบเอายาง hard เนี่ยมาเก็บข้อมูลกันไปนะฮะ ทางตรงนะครับ ทางตรงประมาณเก้าร้อยหกสิบกว่าเมตรอ่าก็บิดบิดกันมาเนี่ย top speed วันนี้ใครมาแบบที่เท่าไหร่กันบ้างครับ top speed นะฮะก็เป็นฟรานเชสโกบัญญาญานะครับกดเวลาได้ สามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วสุดครับ ตามมาด้วย สอง เค ที เอ็ม อ่า สาม เค ที เอ็ม เลยนะครับแบรดบินเดอร์เอเนียบาสตินีแล้วก็เปโดรคอสตาเนี่ย สา ร้อยสี่สิบหก สามร้อยสี่สิบห้า นะครับก็ไล่เรียงกันมา Pecco ก็จะโดดมานิดหนึ่งนะครับ Marc Marquez นะครับคนที่เร็วที่สุดแบบเวอร์ๆเนี่ยแต่ top speed ของมาร์คก็อยู่ในประมาณคันที่หกที่เจ็ดนะครับก็อยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบสี่นะฮะ ก้องสมเกียรติจันทราเป็นคนที่กด top speed ได้น้อยที่สุดนะครับสามร้อยสามสิบหก ก็เรียกว่าช้ากว่าคนที่เร็วที่สุดอย่าง Pecco อยู่ประมาณสิบกิโลนะครับประมาณสิบเอ็ดกิโลแล้วกันฮะตัวเลขกลมๆประมาณนี้ ยามาฮ่าของเสี่ยแฟบมาในประมาณคันที่เจ็ดที่แปดก็ไม่ขี้เหร่นะครับสามร้อยสี่สิบสองจุดเก้านะฮะยามาฮ่าในที่นี่ครับอืมก็ตามๆกันมา ทางตรงที่นี่ก็จะมีถึงสามช่วงนะครับอ่าก็ ช่วงที่เร็วสุดก็คือจากสิบห้ามาสิบหกนะนี่สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบนะไปฟังวิเคราะห์นะครับในคลิปเมื่อเช้าเนี่ยจะชัดเจนเลยนะครับจะได้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อ่า setting ยางก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับพิมพ์นิยมฮะก็คือเป็น soft medium นะครับหน้า soft หลัง medium แม้ว่าจะมีบางคนแอบเอา hard มาแจมๆบ้างนะฮะแต่ก็เป็นเวลาที่เร็วที่สุดเนี่ยก็จะมาจาก soft medium กันนะครับทุกคน มาดูที่ความเร็วแต่ละ sector กันนะครับถูกแบ่งกันออกไปนะครับใครเร็วสุดกันบ้างนะฮะทุกคน อ่ามาดูใน ช่วง sector แรกนะครับก็คืออยู่ในระหว่าง ออกจากโค้งที่สิบเจ็ดมานะครับแล้วก็มาสิ้นสุดที่โค้งที่หก sector นี้จะเป็น sector ที่มีโค้งเยอะสุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้โหนะฮะ โค้งเยอะสุดเนี่ยใคร พลิกรถได้ดีที่สุด Marc Marquez นะครับเร็วสุดอยู่แล้วนะครับเร็วแบบเวอร์ๆอยู่แล้วเนี่ยตามด้วยน้องชายอเล็กซ์ครับอเล็กรินส์มาฮะอ่าตามมาแต่ก็ตามมาค่อนข้างห่างเอาจริงๆนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามาร์คนั้นเขาเร็วกว่าคนอื่นเขาตีไว้เป็นวินาทีเนี่ย ดังนั้นเวลาแต่ละ sector ของมาร์คมันก็เลยหนีคนอื่นไปเยอะไม่ต้องแปลกใจนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าตัดมาร์คออกไปอันดับที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันมันสูสีหมดเลยฮะ อ่าแล้วก็คนที่ช้าสุดนะครับใน sector แรกนั้นก็จะเป็นก้องสมเกียรติเป็นบาซินี่เป็นซาวาโดลีนะครับโอ้ช้ากว่าเยอะเลยนะ แล้วก็ใน sector ที่สองนะครับ sec ที่สองนั้นจะอยู่ในระหว่างโค้งที่หกนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอันนี้จะเป็น sector ที่เป็นโค้งความเร็วสูง ตามจริงสนามนี้ก็เป็นสนามโค้งความเร็วสูงแล้วนะครับความเร็วปานกลางถึงสูงไม่มีต่ำฮะ อ่านะครับหัวแถวไม่ต้องสืบครับมาร์คมาอเล็กซ์มาอยู่แล้วนะฮะวินยาเลสซาโกอาเดแกลสกดรอยมาครับช้าสุดเป็นโอลิเวล่าเป็นดิกเจียนะครับแล้วก็ บาสตินินี่นะฮะอันนี้กล้องไม่ได้บ๊วยนะครับในที่นี่ครับอ่า sector สองเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ดีนะครับโค้งความเร็วสูงๆเนี่ยนะทำได้ดีกว่า sector แรกครับ ส่วนนะฮะใน sector ที่สามนั้นก็ จะเป็น ระหว่างโค้งที่สิบเอ็ดก็คือเป็นทางตรงนะครับทางตรงช่วงที่กดมาได้เกือบเกือบสามร้อยนะครับโค้งที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย แล้วก็จะมาเจอ chicane สุดท้ายในตรงนี้นะครับสิบเป็น chicane สั้นกับ chicane ยาวผสมกันเลยนะครับสิบสอง สิบสามเป็น chicane ยาวๆแล้วก็มาเจอ chicane ที่สั้นลงมานิดนึงสิบสี่ สิบห้าเนี่ยอันนี้นะครับหัวแถวก็ไม่ต้องสืบนะครับสองพี่น้องก็ยึดไว้อยู่แล้วฮะชัดเจนเบเชกี้มารินส์นะครับมาเบเดลี่มา อ่าแล้วก็ sector นี้ โอลิเวล่าสมเกียรติจันทราแล้วก็โซโดลีนะครับช้านะฮะ อ่ารู้สึกว่ากล้องอาจจะไม่ค่อยถนัดใน ในโค้งสั้นๆหรือเปล่าครับอืมคิดว่านะเพราะว่าดูใน sector ที่สามกับ อ่าดูในในโค้งที่สิบสี่กับสิบห้ารู้สึกจะทำทำได้ไม่ค่อยดีนักนะครับก็มาในช่วงท้าย sector สุดท้ายนะครับก็เป็น sector แห่งทางตรงแล้วครับบิดกันอย่างเดียวมีเอ่อสิบหก สิบเจ็ดเป็นโค้งยาวๆนะครับ นอกนั้นก็ ไม่มีนะฮะเป็นเป็น sector ที่แบบว่า ตรงล้วนๆนะฮะ pure ๆเนื้อๆกันเลยทีเดียว อ่า Marc Marquez มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สอง เค ที เอ็ม นะครับอาคอซ่ากับบินเดอร์นี่มาฮะอเล็กซ์ตกไปคันที่สามก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า เค ที เอ็ม เขาโดดเด่นในทางตรงนะฮะไม่ว่าจะเป็นสนามไหนก็ตาม ถ้ามีทางตรงเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่า เค ที เอ็ม เนี่ยจะเร็วจริงๆแต่ถ้าเป็น sector อื่นเนี่ยเราได้เห็น เค ที เอ็ม ก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นักนะฮะ อ่าอย่างอาคอซ่าใน sector ที่สองก็มาในคันที่หกที่เจ็ดนู่นนะครับ sector สามก็มาในคันที่ห้าที่หกเหมือนกันประมาณนั้นนะครับแต่เอ่อ sector สุดท้ายเนี่ยก็เวลาก็ โผล่มาในคันที่สองแต่ก็ยังช้ากว่ามาร์กอยู่นะครับช้ากว่าตั้งเยอะเลยนะฮะส่วนทางตรงที่ ยาวๆเนี่ยแน่นอนนะครับว่าสมเกียรติแล้วก็ซาอุดีแล้วก็เฟอร์นันเดสเนี่ยอันนี้ก็จะมาในรังท้ายกันนะครับทุกคนเอานะครับนี่ก็คือเป็นรูปและตัดตอนมาฝากสำหรับข้อมูลนะฮะในส่วนของการฝึกซ้อมในรอบ FP.1 แต่นะครับแม้ว่า Marc Marquez จะเร็วเวอร์จริงๆถ้าใครได้ติดตามการแข่งขันทุกช็อตจริงๆจะได้เห็นนะครับว่าดูคาตินั้นเต็มไปด้วยปัญหาที่มองไปมองมารู้สึกเหมือนเหมือนฤดูเหมือนเหมือนสนามที่ผ่านมาในซิลเวอร์สโตนอังกฤษครับ ก็จะมีปัญหากับเรื่องเบรกเรื่องของยางกันอยู่ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าแข่งขันกันยาวๆเนี่ยนะจะมีปัญหาไหม คือถ้าเป็นในในแบบนี้เนี่ยมันมันเป็นความเร็วในรอบเดียวใช่ไหมครับในการที่จะวัดกันเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเห็นโอเคละยาง run นี้ออกไปสามรอบสี่แล้วก็กลับมาไม่เป็นไรนะฮะจะหลุดออกไปก็ตามเนี่ย แต่นะครับถ้าเกิดว่าแข่งขันเนี่ยเขายางคุณเลือกมาแบบไหนก็จบเลยนะฮะเซตเดียวจบไปเลยเนี่ย แฟนๆดูคาติเองก็คงจะแอบหวั่นใจเหมือนกันว่าเอ๊ะนะครับดูเหมือนว่า จะยังคงแต่งตัวไม่เสร็จตั้งแต่ที่ซิลเวอร์สโตนไหมนะเอาแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังคงมีเวลาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงถึงนี้ไปนะฮะเดี๋ยวมารอดูในช่วงบ่ายนะครับอ่าช่วง พี อาร์ ก็จะมีเวลาถึงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยฮะ พี อาร์ เนี่ยนะครับมาดูซิว่าดูคติจะจะแก้ไขปัญหากันได้ดีเพียงใด นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวกันนะครับว่าใครจะตัดเกรดนะครับคัดเข้าไปในสิบคนแรกเข้าไปใน คิว สอง แต่ส่วนในคนอื่นๆนั้นต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าเวลามันมันค่อนข้างที่จะห่างจากมาร์กอยู่พอสมควรนอกจากว่าพวกเขาอาจจะไปเจออะไรสิ่งที่ผมบอกได้ในตอนนี้คืออุณหภูมิที่สูงเนี่ยนะครับมันมันจะทำให้การยึดเกาะมันดีขึ้นกว่านี้ฮะก็ไม่แน่นะครับที่ดูคาติอาจจะมองมีปัญหาอาจจะดีขึ้นก็ได้รวมทั้งคนอื่นๆด้วยครับ ต้องรอดูกันต่อไป นะแต่ปีที่แล้วเนี่ยมาร์กก็ทิ้งคนอื่นไปแบบนี้แหละจริงๆฮะ ในในช่วงปีแล้วในขนาดเวลา pole นะเวลา pole เนี่ยมาร์กยังทิ้งอันดับที่สองไปประมาณ ศูนย์จุดแปด กว่าๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้วันรอบนี้ยังยังไม่ใช่เวลา pole นะครับทุกคนเอาย้ำนะครับสปอร์ตทีวีสองแล้วก็ ที เอ็น ที Sport สองนะไปรับชมกันได้นะครับสำหรับใครที่สามารถจะไปติดตามนะในส่วนของรอบ พี อาร์ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆรวมทั้งจริงๆรอบ พี อาร์ เนี่ยเขาจะมีทั้งสามรุ่นนะครับเขาเขาใช้กฎกติกาเดียวกันหมดแล้วในตอนนี้คือเขาจะตัดเกรดเข้า คิว สอง เนี่ย ทั้งทั้ง โมโต ทรี โมโต ทู แล้วก็ MotoGP เลยตั้งแต่บ่ายวันศุกร์ครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลากัน ก็จะมีความสำคัญจะเข้มข้นมากนะครับในรอบนี้ในรุ่นเล็กก็จะแค่สิบสี่คันนะครับรุ่นกลางก็จะเป็นสิบสี่คัน หลังจากนั้นก็จะให้แก้ตัวใน คิว หนึ่ง อีกสี่คัน เล็กกับกลางจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเป็น MotoGP รุ่นใหญ่เนี่ยเขาจะให้แค่สิบคันครับนะเข้าไปรอใน คิว สอง ใน พี อาร์ เนี่ยแล้วก็ส่วนในรอบ คิว หนึ่ง เขาจะให้แก้ตัวแค่สอง สองคันนะครับก็ไปลุ้นกันไปในวันนี้แต่ถ้าใครไม่ว่างไม่สะดวกก็นั่นแหละฮะมามาติดตามผมได้นะครับในทั้ง Facebook Fanpage หรือไม่ก็ในที่นี่กันนะครับว่าจะเป็นยังไงแข่งขันอะไรกันต่างๆกันเสร็จคงจะประมาณสามทุ่มกว่านะครับผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะมีโอกาสมาไลฟ์สดหรือเปล่าหรือจะทำคลิปได้ทันกันไหมนะครับก็ภารกิจกันหลายอย่างเหลือเกินเนาะเอานะครับก็ว่างๆสะดวกก็ไปชมตามที่ผมแจ้งกันไว้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีทุกคนครับ